ครับมาดูวิธีการใช้งานนะครับ ตัวกล่อง timer ควบคุมการทำงานของปั๊มน้ำระบบใหญ่นะครับ ตัวหน้ากล่องนะครับ จะมีระบบ สอง ระบบนะครับ คือ manual นะครับนะครับ แล้วก็ระบบ auto นะครับ เพื่อตั้งเวลาการทำงานนะครับ มาดูภายในนะครับ การทำงานเริ่มแรกเลยเราเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ ตัวนี้จะจ่ายไฟให้กับตัวปั๊มน้ำนะครับอ่าเมื่อเรานะครับต้องการตั้งค่าตั้งเวลาในการในการเปิดปิดปั๊มน้ำนะครับ เราก็ตั้งที่โปรแกรมตรงนี้ได้เลยนะครับ ตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเมื่อเราตั้งเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เราจะเลือกนะครับโหมดการทำงานนะครับ ถ้าเราตั้งเวลาให้หมุนไปที่ตัว auto นะครับ ตัวนี้จะรอเวลาที่ตัวที่เราตั้งค่าไว้ ตัวปั๊มก็จะทำงานเองตามเวลาที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ส่วนเราไป manual นะครับ อันนี้เราเลือกเปิดปิดได้เลย เราเปิดปิดตอนไหนก็ได้นะครับ เราจะไป manual ลองดูนะครับ นี่ครับ ตัวปั๊มก็จะทำงานตามที่เราเลือกเลยครับ เปิดตอนไหนก็ติดตอนนั้นครับผม แต่ถ้าเราต้องการหยุดการทำงานให้หมุนสวิตช์นะครับ หน้าตู้ไปที่ off นะครับ แล้วก็เปิดเป็น auto เมื่อเราไม่อยู่นะครับ การใช้งานก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ